รู้หรือเปล่าวัยรุ่นการเลี้ยงปลากัดป่าสายสวยงามนั้นการถ่ายน้ำปลาเป็นสิ่งสำคัญเพื่อนๆน้องๆมือใหม่ๆหลายๆคนเลี้ยงปลากัดป่าแล้วอยากให้เครื่องใหญ่เครื่องสวยก็ให้อาหารอย่างเดียวนะครับแต่ลืมเรื่องนึงไปคือการถ่ายน้ำปลานั่นเองต้องบอกว่าการเปลี่ยนถ่ายน้ำปลาในปลากัดป่าสายสวยงามเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะครับ ถ้าใครที่เลี้ยงปลามานานๆจะรู้เลยครับว่าการเปลี่ยนถ่ายน้ำปลาในแต่ละครั้งเนี่ยมันจะทำให้ปลาสดชื่นปลาแข็งแรงเครื่องปลาขยายนะครับพูดง่ายๆว่าเปลี่ยนน้ำครั้งหนึ่งเหมือนได้ปลาตัวใหม่นะครับอันนี้ไม่เกินจริงนะครับสำหรับใครที่เลี้ยงมานานจะเข้าใจนะครับปลามันจะขยับไซส์นะเครื่องมันจะตึงนะครับต้องบอกเพื่อนๆน้องๆอย่างนี้ครับบางคนนะไม่ถ่ายน้ำปลาเลยนะครับพี่เซนเอกแนะนำแบบนี้ครับอ่าอ่าต้องเท้าความไปก่อนนะครับว่าปลาเนี่ยมันกินอาหารทุกวันนะครับแล้วเขาก็ขับถ่ายของเสียออกมาอยู่ก้นโหลทุกวันนะครับมันก็จะเกิดแก๊สเกิดก๊าซจากของเสียนะครับเกิดเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียอยู่ใต้เหลี่ยมนั่นเองนะครับแล้วอาหารอีกนะครับเช่นอาหารสดที่เหลือบางที เขากินไม่หมดมันร่วงไปตุยนะครับก็เกิดแก๊สเกิดก๊าซนะครับหรือบางทีเป็นอาหารพวกไข่แดงไข่ต้มไข่ตุ๋นบางคนให้นะครับปลาใหญ่กินนะเขากินไม่หมดนะครับมันก็ลงไปหมักหมมสะสมอยู่ก้นเหลี่ยมนั่นเองนะครับทำให้ปลาเนี่ยบางทีมันกินมันนอนนะครับมันกินแล้วมันนอนอยู่กับของสิ่งที่มันไม่สะอาดนะครับทำให้ปลานะครับหนึ่งป่วยง่ายนะครับสุขภาพไม่แข็งแรงนั่นเองนะแล้วบางทีนะต้องบอกว่าเราไม่ได้ถ่ายน้ำปลานานๆเนี่ยพี่เซียนเอกนะครับสังเกตมาหลายๆรอบแล้วนะบางทีตะเกียบงอบ้างชายน้ำงอบ้างซึ่งต้องบอกว่าเพื่อนๆน้องๆหลายๆคนนะครับลืมเรื่องการเปลี่ยนถ่ายน้ำไปสนิทเลยนะครับงั้นพี่เซียนเอกจะแนะนำวิธีการเปลี่ยนถ่ายน้ำนะครับสำหรับการเปลี่ยนถ่ายน้ำสำหรับมือใหม่ๆนะครับดูด้านหลังนะครับถ้าเลี้ยงปลานะครับเหลี่ยมเล็กๆแบบนั้นนะครับพี่เซียนเอกแนะนำเลยสามวันก็ควรเปลี่ยนได้แล้วนะครับอ่าเพราะอะไรครับน้ำพื้นที่เหลี่ยมมันน้อยมันใส่น้ำได้น้อยนะครับน้ำมันจึงเน่าได้ไวเสียได้ไวนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นสามวันก็ควรเปลี่ยนได้แล้วนะครับสำหรับเหลี่ยมเล็กๆนะครับแต่ถ้าเหลี่ยมใหญ่ๆแบบนี้นะครับพี่เซียนเอกแนะนำเลย ห้าถึงเจ็ด วันก็ได้ครับห้าวันนะเจ็ดวันกำลังสวยสำหรับเหลี่ยมเอ่อที่มันใหญ่มากอย่างพี่เซียนเอกเนี่ยหก หก สิบสองพี่เซียนเอกก็จะ ห้าถึงเจ็ด วันแล้วแต่ถ้ารอบไหนขยันก็ห้าวันนะดีที่สุดนะแต่ถ้ารอบไหนมีงานก็เจ็ดวันยังพอได้อยู่เพราะเนื่องจากนะครับเหลี่ยมมันใหญ่มากนะครับปริมาณน้ำมันเยอะนะครับมันทำให้น้ำเสียยากนะครับนี่เหมือนกันนะครับถังฟอร์มปลานะครับพวก ห้าหก ลิตรแบบนี้ก็อยู่สักอาทิตย์หนึ่งนะเปลี่ยนกำลังดีนะครับทำให้ปลาสดชื่นปลาได้น้ำใหม่นะครับเมื่อปลาได้น้ำใหม่เขาก็ได้ออกซิเจนจากน้ำใหม่ปลาสดชื่นเครื่องขยายดีแถมสุขภาพแข็งแรงอีกนะครับถ้าเพื่อนๆน้องๆไม่เชื่อนะครับลองสังเกตดูก็ได้ครับปลาใครที่ไม่ได้เปลี่ยนน้ำมานะครับลากยาวเกินอาทิตย์นะปลาจะเริ่มซึมนะเริ่มไม่ค่อยพองนะครับเริ่มไม่สดชื่นเริ่มไม่ก่อวอดอ่านี่เป็นสัญญาณนะครับที่ควรเปลี่ยนน้ำปลาได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นใครที่เลี้ยงปลาพี่เสน่ห์ก็แนะนำเลยนะครับอ่าถ้าเราคิดจะเลี้ยงปลาแล้วดูแลเขาให้ดีนะครับถึงรอบห้าวันเจ็ดวันนะเหลี่ยมเล็กสามวันนะกำลังสวยเหลี่ยมใหญ่ ห้าถึงเจ็ด วันก็สวยเลยนะครับถังฟอร์ม ห้าหก ลิตรอ่าเจ็ดวันกำลังสวยนะครับเพราะฉะนั้นนะเลี้ยงปลาแล้วดูแลให้ดีแล้วถ้าเพื่อนๆน้องๆเปลี่ยนน้ำปลานะครับตามที่พี่เซนเอกบอกนะตรงตามรอบนะครับบอกเลยนะ ปลามันจะสุขภาพดีสีสวยแข็งแรงเข้าสีดีนะ เครื่องขยายนะ โอ้โหบอกเลยว่าสุดยอดครับนะ ไม่ใช่แค่สายเลือดดีอย่างเดียวนะ การเลี้ยงปลาจะบอกให้นะครับ สายเลือดดีนะมาเป็นอันดับต้นๆนะครับ แล้วก็การดูแลของผู้เลี้ยงนะครับ ต้องยกตัวอย่างไปนะครับ เอาเป็นว่าปลากัดป่านะครับ ใครที่ส่งปลากัดป่าสายประกวดเอาไปประกวดนะครับ ต้องบอกว่าเขาเปลี่ยนน้ำกันนะเหลี่ยมใหญ่ๆนะเขาเปลี่ยนกันสามวันเปลี่ยนสามวันเปลี่ยนสามวันเปลี่ยนนะครับ เพราะอะไรครับยิ่งเปลี่ยนน้ำบ่อยเครื่องยิ่งตึงนะเครื่องยิ่งขยายดีนะปลามันจะเต็มฟอร์มสวยจัดเลยอันนี้พี่เซียนเอกแนะนำเลยนะครับก็ลืมบอกไปครับอ่าถ้าเปลี่ยนน้ำเสร็จแล้วนะครับก็อย่าลืมนะน้ำหมักใบหูกวางใส่ไปด้วยนะครับน้ำหมักใบหูกวางเนี่ยพี่เซียนเอกย้ำเสมอนะในน้ำหมักใบหูกวางจะมีสารเทนนินสารสีเหลืองๆนะครับอ่าน้ำหมัก ใบหูกวางที่มีสารเทนนินเนี่ยจะช่วยนะครับหนึ่งทำให้น้ำเน่าเสียยากนะครับอันนี้ดีนะสองช่วยสมานแผลรักษาบาดแผลปลาอันนี้ดีนะครับอ่าสามนะเอ่อ ช่วยทำให้ปลาคลายเครียดครับอ่าปลานะครับปลากัดป่าเนี่ยถ้ามันอยู่น้ำใสมันจะเครียดมันจะถอดสีแต่เมื่อใดที่มันอยู่ในน้ำที่สีเหลืองๆหน่อยนะครับเหมือนเขาอยู่ตามธรรมชาตินะเขาก็จะเข้าสีดีนะไม่เครียดนั่นเองครับและอย่าลืมเรื่องเกลือสมุทรด้วยนะเกลือสมุทรเนี่ยดีเกลือสมุทรต้องเป็นเกลือที่ไม่มีสารไอโอดีนนะครับอ่าเป็นเกลือสมุทรเป็นเกลือทะเลนะครับพูดง่ายๆเป็นเกลือที่ไม่ใส่สารไอโอดีนนั่นแหละนะครับใส่ลงไปนะครับเกลือนี่จะช่วยฆ่าเชื้อในโหลในเหลี่ยมด้านล่างเวลาเราใส่ไปใช่ไหมครับเกลือมันจะไปกองอยู่ด้านล่างเวลาที่ปลานะครับเขาถ่ายของเสียออกมาเกลือมันช่วยฆ่าเชื้ออยู่ด้านล่างเหลี่ยมนะครับแล้วก็ ข้อสองเลยนะครับเกลือเนี่ยจะช่วยคลายเครียดนะครับให้ปลาไม่เครียดได้ด้วยแล้วถ้าน้องๆไม่ได้เลี้ยงปลาส่งประกวดนะครับสามารถใส่ไม้น้ำแบบพี่เซียนเอกได้นะครับนี่นะเพื่อเลียนแบบธรรมชาตินั่นเองทำให้ปลาไม่เครียดนะครับนี่เลยนะแล้วถ้าเลี้ยงเหลี่ยมใหญ่ๆได้อย่างเงี้ยจะดีมากนะครับถ้าเลี้ยงเหลี่ยมเล็กๆแบบนี้ปลามันจะเครียดนะครับเครียดเนื่องจากอะไรครับพอสามวันเราถึงเวลาเปลี่ยนน้ำแล้วรอบหนึ่งสามวันเปลี่ยนแล้วแล้วรอบหนึ่งปลาได้น้ำใหม่ก็จริงแต่สามวันเปลี่ยนเวลาที่เปลี่ยนน้ำปลากัดป่าสังเกตได้เลยว่าเขาจะถอดสีนะครับเพราะฉะนั้นพี่เซียนเอกก็แนะนำถ้าเลี้ยงปลาเครื่องด้วยนะมาเลี้ยงเหลี่ยมใหญ่ๆแบบนี้นะครับแล้วทำให้ครบสูตรนะปลามันจะพองดีสีสวยเลยครับอ้าวพี่เซียนเอกแล้วถ้าส่งปลาประกวดใส่ไม้น้ำไม่ได้หรอครับต้องบอกแบบนี้ครับการส่งปลาประกวดนะอ่าเขาจะต้องหนึ่งต้องตรงเกณฑ์ก่อนและสองนะครับเครื่องคีบตะเกียบเขาจะต้องสมบูรณ์เพราะฉะนั้น การใส่ไม้น้ำนะครับลงไปในโหลได้เหลี่ยมบางทีปลามันไปเฉี่ยวไปโฉบเครื่องมันอาจจะขาดหางมันจะขาดได้นะครับการส่งปลาประกวดต้องศึกษานะครับวิธีฟอร์มปลาวิธีเลี้ยงปลาอีกละเอียดมากๆนะครับซึ่งพี่เซียนเอกไม่ขอลงลึกเพราะพี่เซียนเอกไม่ได้เป็นคนส่งปลาประกวดพี่เซียนเอกเป็นคนเลี้ยงปลาสวยงามแบบนี้นะครับอ่าถ้าไม่ซีเรียสเรื่องส่งปลาประกวดหาไม้น้ำมาใส่ก็ดีนะครับบอกเลยว่าแบบนี้เลยนะปลามันจะมีความสุขนั่นเองนะพอปลามีความสุขมันก็หมายถึงว่าคนเลี้ยงก็มีความสุขไปด้วยนะครับเราได้นั่งดูปลาที่มันพองสวย สุขภาพดี พอเปิดนะครับ ยืนน้ำดียืนน้ำพองอุ้ยสวยนะครับ บอกเลยว่าโคตรมีความสุขก็อย่างที่พี่เซนเอกบอกครับ ถ้าเราดูแลปลาดี เราก็จะมีความสุขไปกับปลานั่นแหละครับ และถ้าเพื่อนๆน้องๆมีคำถามอยากถามอะไรพี่เซนเอกนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้เลยนะครับอ่าพี่เซนเอกก็จะมาทำคลิปตอบให้นะครับ แต่อาจจะไม่ได้คอมเมนต์ตอบเพราะคอมเมนต์ค่อนข้างเยอะตอบไม่ทันแน่ๆนะครับ แต่อ่านทุกคนแล้วจะเลือกคัดสรรเอาอาคำถามที่ดีนะครับ มาทำคลิปตอบให้นะครับ เพื่อเผยแพร่ให้น้องๆมือใหม่ ๆ ได้เรียนรู้กันไปนะครับ จะได้เลี้ยงปลาแบบมีความสุขกันครับถ้าเพื่อนๆน้องๆชอบคลิปที่มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามพี่เซนเอกไว้ด้วยนะครับ